สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังครับวันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับของซีรีส์การพักชำระหนี้นะครับตอนนี้ก็อยู่ในการส่วนใหญ่ก็อยู่ในการระหว่างตรวจสอบนะครับก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตออกตัวก่อนนะครับว่าผมเองไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของทางแบงก์หรือว่าของทางไฟแนนซ์นะครับเพียงแต่ว่ามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องไฟแนนซ์และก็สินเชื่อรถยนต์อยู่บ้างนะครับก็เลยอยากจะช่วยเหลือนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนก็อยู่ในภาวะวิกฤตของโควิดนะครับค่อนข้างมากนะครับฉะนั้นเนี่ย ก็เลยอยากจะให้ทุกท่านนะครับได้ประโยชน์ในการที่จะ มีส่วนในการของพักชำระหนี้นี้ด้วยนะครับเพราะว่าเข้าใจสถานการณ์ของทุกท่านนะครับ เรามาเริ่มที่คำถามกันเลยนะครับ ของทางคุณโปเกมอนนะครับ ในกรณีที่เราเป็นคนส่งค่างวดและรถเป็นของเราแต่ออกชื่อในนามน้องชายจะพักได้ไหมนะครับอันนี้ก็คือเช่าซื้อแทนนะครับจริงๆแล้วก็คือใช้ชื่อน้องชายนะครับทางไฟแนนซ์เองเขาก็จะเข้าใจว่าน้องชายเนี่ยเป็นคนใช้เป็นคนซื้อแล้วก็เป็นคนผ่อนนะครับถามว่าพักได้ไหมก็ไม่ได้มีข้อห้ามนะครับไม่ได้มีข้อห้ามในการขอพักเพียงแต่ว่า แต่ก็ต้องบรรยายออกไปนะครับว่าน้องชายเนี่ยได้รับความเดือดร้อนจากโควิดอย่างไรนะครับ นะฮะ ก็อธิบายไปง่ายๆนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยความเดือดร้อนความ ที่จะต้อง สาเหตุของความเดือดร้อนนะครับผมคิดว่าทางไฟแนนซ์เขาเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับในตอนนี้ นะฮะ คำถามถัดไปครับของคุณพรเพชรนะครับ ของคุณพรเพชรนะครับเขาบอกว่าจะ10 กว่าวันแล้วเรื่องเงียบไปเลยนะครับไม่เห็นมีติดต่ออะไรมาเลยไม่รู้อนุมัติหรือไม่อนุมัติ ก็ถ้า10 กว่าวันแล้วก็ติดตามได้เลยครับจริงๆเกิน7 วันก็ติดตามได้เลยนะครับ ของคุณนิกกี้นะครับเขาบอกว่าส่งตรงมาตลอดจะ3 ปีแล้วยื่นพักชำระ SMS ตอบกลับมาว่าไม่อนุมัติไม่รู้ใช้เกณฑ์อะไรวัด ของธนาคารกรุงศรีนะครับธนาคารกรุงศรีผมเห็นมีผ่านหลายท่านนะครับบางท่านเองก็เพิ่งจะไม่กี่เดือนก็ผ่านด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าของคุณนิกกี้นี่ รายละเอียดมันจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าทางแบงค์เขาทางไฟแนนซ์อยู่ก็ค่อนข้างอารมณ์อร่วยค่อนข้างมากนะครับของทางกรุงศรีนะครับ อย่างไรลองติดตามความเคลื่อนไหวดูนะครับว่า อนาคตนั้นจะเป็นยังไงนะครับ ของคุณภูวิง007นะครับเอา อีซูซุมาทำกับโตโยต้าลิสซิ่งได้ไหมคะ อีซูซุ เรื่องมากไม่เงื่อนไขเยอะประมาณนั้นนะครับ ก็ ทั้ง อีซูซุ และโตโยต้านะครับเป็น Captive Finance นะครับเป็น Finance ของแต่ละยี่ห้อของตนเองนะครับฉะนั้น อีซูซุ ก็จะไม่จัดรถยี่ห้อโตโยต้านะครับแล้วก็โตโยต้าก็ไม่ได้มาจัดรถของยี่ห้ออีซูซุด้วยนะครับฉะนั้นก็คง Finance ก็คงไม่ได้รับนะครับ คุณอภัสรานะครับ ส่งขอไปจะ2อาทิตย์แล้วยังไม่มีการตอบรับเลยจะทำยังไงแนะนำหน่อยนะครับก็ติดตามกลับได้เลยครับติดตามกลับได้เลยของ โตโยต้า ลิสซิ่ง นะครับก็จริงๆก็ไม่ค่อยยากนะครับ ของคุณกนกวรรณนะครับ ส่งไป9วันแล้วยังไม่มีอะไรกลับมาตามเหมือนกันครับนะครับถ้าส่งไปเรื่องเงียบก็ตามนะครับเพราะว่า ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าอะไรฮะตอนนี้ลูกค้าเยอะมากนะครับแล้วก็จังหวะนี้ก็ติดหยุดติดต่อกันด้วยนะครับก็คือเสาร์อาทิตย์จันทร์4 5 6 นี้นะครับพรุ่งนี้เป็นวันอังคารก็คงจะเริ่มดำเนินการทยอย ทำออกมาให้ท่านนะครับ ของคุณสมจิตนะครับถามในเรื่องของธนชาตนะครับถามว่า6เดือนคิดดอกเบี้ยไหมนะครับของธนชาตเข้าใจว่าไม่ได้คิดดอกเบี้ยนะครับไม่ได้คิดดอกเบี้ยเลยนะครับ สำหรับบางท่านนะครับที่ รู้สึกว่าการยื่นผ่อนพักชำระเนี่ยนะครับ รู้สึกว่าแบบว่าโอ้ทางแบงก์หรือทางไฟแนนซ์เนี่ยเขาเอกสารวุ่นวายนะครับแล้วก็ขอเยอะมากเลยแล้วก็จุกจิกกับท่านนะครับทำให้แบบว่ารู้สึกว่าน้อยใจนะครับ ไม่อยากจะทำเรื่องละปล่อยยึดเลย นะครับใครอยากจะทำอะไรก็ทำนะครับไม่มีไม่หนีไม่จ่ายนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านต้อง อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้ นะครับเป็นโอกาสที่ดีอยู่แล้วสำหรับท่านนะครับเพราะว่าเป็น เนื่องในโอกาสของทางแบงก์ชาตินะครับแล้วก็ทุกๆฝ่ายเนี่ยก็เห็นควรนะครับที่จะให้มีการพักชำระหนี้ก็เลยมีกรอบในการทำงานมาอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยในเมื่อมีกรอบนะครับหรือว่ามี แนวทางให้เราดำเนินการได้เนี่ยก็ควรจะดำเนินการไปตามนั้นนะครับไม่ควรนะครับที่จะให้ปล่อยยึดนะครับเพราะว่า ในสถานการณ์แบบนี้นะครับยังไงยื่นพักชำระไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งน้อยใจนะครับอย่าเพิ่งน้อยใจนะครับแล้วก็ต้องใจเย็นๆนะครับเพราะว่าอันนี้มันเหมือนกับว่าเราเนี่ยไปขอกู้เงินเขาถูกไหมฮะเพื่อที่จะมาซื้อรถนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยเราอยากจะ เรียกว่าไม่ไหวละนะครับไม่ไหวเราก็มีแนวทางในการขอพักชำระหนี้นะครับแต่ว่ามันก็ต้องมีขั้นตอนอีกนะครับเพราะว่าไม่ใช่ว่าอยู่ๆเขาจะ สามารถที่จะทำได้หมดทั้งหมดนะครับเพราะว่า ต่างคนต่างก็ หลายธนาคารนะครับแล้วก็หลายไฟแนนซ์นะครับแต่ละธนาคารแต่ละไฟแนนซ์นะครับก็ มีเงื่อนไขในการปฏิบัติงานนะครับที่แตกต่างกันนะครับ ก็เรียนไว้ตรงนี้นะครับอย่าเพิ่งน้อยใจครับนะครับทำไปก่อนนะครับทำไปก่อนพยายามทำนะครับทำตรงไหนไม่ได้นะครับมาคุยกันปรึกษากัน นะครับครับสำหรับวันนี้ก็คงมีแต่เพียงเท่านี้นะครับและขอให้ทุกท่านนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าป่วยนะครับในตอนนี้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นภาระยุ่งยากมากเลยนะครับทั้งตัวเรานะครับแล้วก็ทางตัวหมอด้วยนะครับแล้วก็ยังไปดึงทรัพยากรของทาง ผู้ที่อื่นๆมาอีกนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เราก็มาสู้กันต่อนะครับเราก็จะต้องผ่านวิกฤตตัวนี้ไปให้ได้นะครับ อย่างไรก็แล้วแต่เดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมานะครับว่าการที่เราไม่ผ่านการอนุมัติเนี่ย ที่ไม่ได้ผ่านการพักชำระหนี้เนี่ยนะครับเราจะทำไงต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับแล้วก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย